Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วนะอ่าในเย็นๆมืดๆของวันพฤหัสนี้นะครับอ่าพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะก็สองทุ่มนะผมลีก็จะเปิดแล้วนะครับนั่น <laughs> ผมรอโอกาสนี้มานานแล้วที่จะได้แก้แค้นสักทีนะครับแล้วก็ชิงนกตัวนี้มาเป็นของผมนะครับออนิโทชิรัสนะครับผมเน่ ครั้งนี้แหละต้องมันอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่าเลเวลผมเยอะแล้วนะอ่าก็พูดแม่งทุกคลิปเลยทีเดียว <laughs> อ่ะในนี้ก็ไม่มีอะไรนะอ่า stage ผมก็ยังไม่ได้ตีนะครับอยู่แค่นั้นนะครับอ่ะมาอ่าฟักตัวอะไรสักตัวแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกันโบนิตาโซล่านะครับเรียกว่าฟักมันไปมั่ว <laughs> ไม่ได้ฟักไฮบริด ไม่ใช่ไฮบริดดิอีโว <laughs> พูดไปมั่วนะครับอ่าอีโวไปเรื่อยเลยนะเพราะว่าถามว่าผมทำไว้ทำไมนะครับเผื่อแลกไงเผื่อแลกไงไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับอืมเพราะเวลาเราแลกอ่ะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาอ่านั่งไฮอีโวดิจะมึงจะไฮบริดอย่างเดียว <laughs> ใช่ไม่ต้องเสียเวลานะครับโอ้โหพวกนี้ห้านาทีห้านาทีเองโอเค แล้วก็ ดี เอ็น เอ ผมก็เริ่มเยอะจัดๆเลยนะเออแต่ว่าท้ายๆผมอาจจะใช้เยอะนะเพราะว่าจะต้องซื้อตัว ไฮบริดที่มันแบบว่าแพงๆนะครับเออใช่ด้วย ดี เอ็น เอ นะครับ ตวงสี่ล้านห้าหมื่นนะ <laughs> โอเค เอ้าผมกดผิดอะเข้ามาเล่นเฉยเลยทีเดียวมาเล่นหน่อยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับจึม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 จริงที่ผมเข้ามาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะตีอ่าแพ็คทองนะผม ยังติดค้างอยู่ไงไม่ได้ว่ะการ์ดทองต้องเป็นของเรานะครับ การที่มีการ์ดทองเยอะก็ได้เปรียบจัดๆเลยนะโดยเฉพาะสามารถเอาไปเป็นอะไรในการอ่าไฮบริดได้นะครับอ่าทีนี้ถูกแล้ว <laughs> มันต้องไฮบริดเด้โอเคนั่นแล้วการ์ดทองเวลาไปไฮบริดนี่เราก็จะได้อ่า การ์ดไฮบริดทองนะผมเนินอุ้ยชิบหายพลาดไปอันหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้การ์ดไฮบริดทองนี่มันแข็งแกร่งจะจัดเลยนะ มา รวบรวมสมาธิหน่อยพลาดไปอันหนึ่งเนี่ยโอ้โหแล้วดีเนก็ได้น้อยจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ได้สามสิบห้าเองผมนี่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยจะให้โอเว่นไปจัดการซะหน่อยอ้าวพลาดหมดเลย <laughs> มา ไม่เป็นไรไหนๆก็พลาดไปแล้วแน่มันก็ยังอยู่กับผมนะผมนี่ ไม่งั้นต้องเอาไปตามกันยาวเลยทีเดียว อ่ะมาพูดถึงเรื่องแพ็คแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะพูดเรื่องแพ็คนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับอ่ามันก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปทำกันนะครับสำหรับอ่า วี ไอ พี ตรงนี้นะผมว่าเกมมันจะบั๊กก็ได้นะครับผมว่ามันแจกทุกคนแหละแต่ว่ามันดีดขึ้นตรง วี ไอ พี นี่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอ่ะขออีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันมีตัวไหนบ้างว่านกตัวนี้นะครับห้านาที <laughs> ห้านาทีหมดเลยโอเค เป็นอะไรที่ง่ายมากรอมีตัวนานๆไหม <laughs> เชิมอุ้ยอีกหลายตัวเลยเนี่ย บ้าที่สุดเลยทีเดียว อ่ะ มีตัวไหนที่มันจะอยู่ยืดๆหน่อยไหมเอ่ออ่ะตัวนี้อาจจะอยู่ยืดหน่อยนะห้านาทีเหมือนกัน อ้าวไม่ได้อย่างงี้สิ เออทำไปก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับยอมเสียเวลานิดนึงนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอามาเอามันออกไปดีกว่า <laughs> มา ดวลกันดีกว่านะครับ Legendary คูณสามนะครับอ่า Rarity Rumble นะครับผมมาลุยกันดีกว่าเพื่อการ์ดทองนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ Scrap นะครับผมเอ่อผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเพราะสี่ยกนะครับต้องคิดให้ดีนะครับแล้วก็ต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งโอเค สามพันเก้าร้อย ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะโค่นไกลอยู่นี้แหละ <laughs> เออแปดร้อยก็น่าจะพอแล้วนะหุ้ยสี่ยกนะต้องคำนวณให้ดีนะครับผมว่าแปดร้อยมันมันเยอะเกินไปว่ะเอาแค่นี้แล้วกัน <laughs> เออแล้วก็อ่านอกนั้นก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ เออเฮ้ยแต่เราต้องเหลือ stack ไว้ตัวหลังด้วยนะได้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  ไม่ไม่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอย่าไปกลัวมันมากเอออุ้ยเราต้องมีพืชอีกสักตัวหนึ่งนะ พืชที่แม่งต้องมี damage ด้วยนะแล้วเราจะมีพืชตัวไหนที่มันมี damage วะ <laughs> ไม่มีเลยอะดูดิตายแล้วห้าร้อยโอเค ได้แล้วแหละเพราะว่าพวกมันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่าเลือดนะครับไปลุย ห้าแสนเองห้าแสนเองมาเลยเมเทียโพดอนนะครับเลเวลสิบเอ็ดนะครับ เออไม่ได้อย่างนี้สิอ่าป้องกันไหมป้องกันดิไม่ป้องกันเราแย่นะครับ เก้าร้อยยี่สิบสองเลยนะ <laughs> มันโจมตีถึง สองพัน เลยนะผมเออเปลี่ยนตัวว่า พันแปดนะครับมาเลยตาแดงมาเลยนะครับโคม่าสไปนัทนะครับเอ้ย <laughs> ฉันก็ยังเก็บ stack ได้เพราะแกมีแค่พันแปดเท่านั้นถ้าแกไม่เปลี่ยนตัวมาสิน่ากลัวจะจัดมาเลย <laughs> ไม่โจมตีด้วยโอ้โหเทคนิคแพรวๆ ชิบหายแล้วมันเก็บไว้หมดเลยนะครับ อุ้ยมันโจมตีห้าเหลือหนึ่งโอ้โห ปัญหาเลยมีปัญหาเลยทีเดียวผมเอาตัวกลางมา damage น้อยเกินไปด้วยนะครับ เอ้ย แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> แย่จะจัดเลยทีเดียว เออ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามผมต้องโจมตียันสี่เลยนะครับโอ้โห ไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ยกัดมัน นี่นะ ยังดีนะยังเหลือต้องเจ็ดนะครับมา <laughs> สองพันเลยทีเดียวเฮ้ยมันต้องโจมตีหมด max แหละผมโดนบังคับนะครับนั่นไงเห็นไหมโดนบังคับยังไงต้องโจมตีหมด max อย่างแน่นอนโจมตีห้าโอเค <laughs> โดนกลลวงของเราเข้าไปนะครับถึงไดโนเสาร์เราจะอ่อนแอฝ่าแต่ถ้า เรารู้เรารู้ตัวแล้วไงว่าของเขาใช้อะไรมากนะครับ มันตีง่ายฟลีกอีกนะถ้าเอากันจริงๆนะครับดังนั้นก็ใช้เทคนิคนิดนิดหน่อยนะครับอุ้ยพันแปดเลยเหรอพันแปดสี่สิบสี่อุ้ย รับ damage ได้แค่ทีเดียวนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็เหลือไว้หนึ่งโอ้ Damage มันเยอะมากพันแปดนี่นะดีนะที่เราเอาพืชมานะครับมันก็เลยลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ damage เกือบท่วมเลือดเลยทีเดียว เป็นนกสายรอบกัดจัดๆเลยทีเดียวนะเนี่ย โจมตีสี่โอเค รอดสบายแล้วแถมล้มมันได้ด้วยอีกต่างหากนะครับ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยส่งกราฟทองมาให้ฉันซะโดยดีก็ดีอยู่แล้วจะได้ลดนะไหมเนี่ยตายซะไม่นะ กว่าจะชนะได้ก็แย่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวแพ้เลยนะ <laughs> เอ้ามาแล้ววิ่งได้ห้าสิบเลยเหรอ ก็มันแข็งแกร่งจะจัดเลยนี่หว่า <laughs> ให้ดีเอต้องห้าสิบเลยนะมา ยกต่อไปเอ้ย ถ้าสมบูรณ์แล้วอะ ตายแล้วทำไมนายเล่นกับฉันอย่างเงี้ยเออผมต้องมีสามพันสามนะครับนกตัวนี้อันตรายมากเลยนะครับ ตายแล้วเราจะทำไงดีวะเนี่ย อันตรายมากอันตรายมากเออโอ้โห <laughs> เออไม่น่าไหวนะไม่น่าสู้ได้แล้วนะเออ จะใช้ชุดบนก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆร่มๆกันใช้สมาธิก่อนนะครับคิดไม่ออกเลยถ้ามันคือแบบ เอ่อยังไงเราต้องมีเนื้อนะ เราเอาพืชไป มาเราเอาพืชไปมันเปลี่ยนเนื้อมาเมื่อมันเปลี่ยนเนื้อมาเราก็จะใช้น้ำใช้น้ำแค่หกร้อยก็พออ่ะใช้น้ำ พอใช้น้ำเสร็จแล้วนกมันไปอยู่ตัวสุดท้ายใช่ไหมเมื่อนกมันไปอยู่สุดท้ายเราต้องใช้เนื้อที่แบบว่า ต้องรับ damage ได้ด้วยนะ พันเจ็ดเลยนะ <laughs> พันเจ็ดเลยนะเฟ้ย เอ่อพันเจ็ดต้องใช้บาริโอเนตไปแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน ไม่ได้นะผมว่าไม่ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับน้อยเกินไปนะบาริโอเนตนะครับต้องใช้นี่อ่าโอเค น่าจะ มันต้องเผื่อยกหน้าด้วยนะ <laughs> มันต้องเผื่อยกหน้าด้วยนะ ได้นะต้องสู้ได้นะสามพันสามเนี่ยเรา มา ลุยกันดีกว่าใช้แผน ต้องใช้แผนกันสักนิดนึง <laughs> ถ้าไม่ใช้แผนการนี่โอ้โหแปดร้อยเอ้ยแต่มันเปลี่ยนหนีแน่ๆนะครับอย่าไปกลัวมันมากนะครับเอ่อพันหกพันหกนี่ถ้ามันเพิ่มอีกนี่ เออเพิ่มอีกแปดร้อยเลยนะครับอุ้ยไม่ได้ต้องป้องกันอย่างไวเลยนะครับ <laughs> ต้องป้องกันอย่างไวเร็วลี่อ่ะ เรียกว่าเกือบท่วมเลือดเราเลยทีเดียว damage โอ้โหสองพันสี่เลยนะครับมา เอ้ย <laughs> อย่างน้อยๆฉันรับ damage ได้ทีนึงก็โอเคแล้วมาเลยเอ้าป้องกันไปแล้วอ่ะโอเค เลือดมันน้อยไงเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอ้ยโจมตีสอง นั่นเรายังอยู่ได้นะ <laughs> แต่เอ้ย เอ้ยก็ถูกแล้วไงเออใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเออเรา เก็บไว้หมดเลยให้มันโจมตีสามนะครับถ้าเกิดว่า stack ที่สี่เนี่ยมันไม่โจมตีสี่นะครับมา เอ้ยโจมตีสามไม่เก่งอย่างที่เราคิดนะครับ เรียบร้อยไปแล้วเราตายไปนะครับ เรามีแค่เจ็ดแต้มก็พอนะครับคิดเอาไว้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่าตะกี้เราป้องกันสามแล้วตาต่อไปเราเก็บไว้สี่นี่ผมกลัวมันจะไม่โจมตีสี่นะครับอ่าอ่าโอเคแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสี่นะครับมาวัดดวงกันที่ตัวสุดท้ายนะครับมาโจมตีนี่นะเอาสิแคนโคเวนาเตอร์ไปแล้วนะครับ โอ้โห เอ้ยไม่เลือดเยอะก็ damage ท่วมท้นเลยทีเดียวนะโอ้โหสองพันหกเลยทีเดียว โจมตีสี่ เออผมตายไปนะครับมาทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ Indominus Rex ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับผม gen สองนะ <laughs> มาเลยมาวัดใจกันโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบายแล้วก็อุ้ยหกร้อยนี่อุ้ยผมรับ damage ได้เต็มๆเลยนะเอ่อหกหนึ่งหกหกสองสิบสองเอ้ยไม่ถึงดิอ่ามันเหลือสามร้อยสามสามสิบสามร้อยสี่สิบนะครับ เอ่ออีสามไม่ถึงเว้ยสามร้อยสามสิบห้าแบบ สามร้อยสามสิบห้านะครับ ก็หกสิบสองอ่าผมยังไงป้องป้องกันหนึ่งอยู่แล้วละอ่ะเก็บไว้สี่นะครับ มา ตายซะคำนวณเยอะเกินไปนี่นะปวดหัวหมดแล้วเนี่ย <laughs> นั่นไงมีสามร้อยสามสิบห้านะครับมาเลย <laughs> ยังไงก็โค่นฉันไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ยมันเก็บไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าผมพอแล้วนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลยอยากจะป้องกันแค่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอก ตบ ตบซ้าย นี่นะตบซ้ายที่งับหน้ามันเลยนี่นะเรียบร้อย <laughs> โลเกาะกระจายเลยทีเดียวนี่โคตรแข็งแกร่งนี่ใครจะกล้ามาดูถูก Indominus Rex gen สองของผมไม่ได้นะ อันตรายจะจัดโอ้ยยกนี้ยังเล่นง่ายฝ่าเลือดน้อยด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันได้อย่างงี้เด้เออเรามีเฮ้ย มันไม่ได้ให้เราใช้ legendary แล้วอะ เอ้ยกลับมาแล้วในที่สุด ไดโนเสาร์ฉันครึ่งหนึ่งก็กลับมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเออครึ่งหนึ่งกลับมาแล้วเดี๋ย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 วผมจะเอาตัวนี้ไปนะครับอืม พอเอาตัวนี้ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวมันเปลี่ยนน้ำมาใช่ไหมมันเปลี่ยนน้ำมาผมต้องมีนุกว่ะต้องมีนุกว่ะ <laughs> จัดแบบหนักๆเลยทีเดียวไหนๆก็กลับมาแล้วแล้วก็อ่า ลูกถีบไร้น้ำใจโอเค รับ damage ได้ทีนึงก็พอแล้วนะครับ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเลย มาในที่สุดพวกพ้องของฉันก็กลับมาแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย เอ่อถ้ามันเปลี่ยนมามันมีแค่พันแปด เอ่ออุ๊ยมันโจมตีสองพันเลยนะแต่ไม่น่าถึงสองพันห้านะครับเอ่อเก็บ stack ไว้อะ เสี่ยงไปไหมเนี่ยเสี่ยงไปไหมเนี่ยถ้าเกิดมันมันไม่เปลี่ยนตัวล่ะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวโอเค พันแปดผมไม่ตายแน่บาเกเลียนมาเลย <laughs> เอ้ยซ้ำไม่เป็นไรนะครับ ดูกระบังที่หัวซะก่อนดิแข็งแกร่งขนาดไหนอะเออไม่ล้มเราได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้ <laughs> ตาต่อไป stack ฉันครบแล้วแกเตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยเอ้ยแต่ฉันขอกลับบ้านก่อนแล้วกันฉันง่วงนอนแล้วฉันมาแค่นี้แหละ <laughs> มาแค่ป้องกันปกป้องเพื่อนเท่านั้นนะครับมา โจมตีสามมาสิโจมตีสามโอเค เข้าทางสุดๆเรียบร้อยไปแล้วผม <laughs> มาแล้ว มันนก บิดเงินของฉันโจมตีหนึ่งโจมตีสองพอเลยอะกิโด กลับมาทีเดียวเก่งจัดๆเลยทีเดียวอุ้ยเผื่อป้องกันอยู่ด้วยอ่ะป้องกันสามส่วนนี่ฝ่าสวนสวน <laughs> ต้องมีการสวนกันเกิดขึ้นนี่นะมาเลยจน legend ระดับสามมาเลย <laughs> โอ้ยดูขนคอมันนี่โคตรสวยเลยทีเดียวแต่ต้องตายวันนี้แล้วนะครับ เจ็บนิดนึงโอ้ยทำได้แค่นี้เองเหรอนี่ legend ระดับสามใช่ไหมโอ้ยแต่มันเลเวลสามสิบสองเลยนะ <laughs> พลังโจมตีพันแปดนี่ถือว่าแข็งจัดๆเลยนะครับอ่า มันมีเถียงวะวันนี้มันต้องเถียงกันซะหน่อยนะ <laughs> นี่นะมันต้องเถียงว่าใครเก่งกว่ากันยังไงล่ะเรียบร้อยโอ้โหล้ม legend ระดับสามได้หนึ่งใบนี้ก็ถือว่า โอ พี สุดๆแล้วอ่ะนกตัวนี้ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงตายแล้วนะครับอ้าว <laughs> เอื้อเรียบร้อย เรียกว่าผมหัวเราะจัดๆเลยเพราะผมชนะแล้วไง <laughs> จัดการมัน พี่เฮ นี่คือพี่เฮที่วิวัฒนาการไปแล้วนะครับตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่นะโอ้ยกระโดดจิกโดดกัดเต็มที่อ่ะเต็มเหนียว โอ้โหก้มดูด้วยอ่ะว่าตายหรือเปล่า <laughs> โดนก็ไปสองหมื่นห้าไม่ตายมันรู้ไปดิ สุดจัดจริงๆตัวนี้ หูห่างชี้เลยทีเดียวนั่นโอ้โหเปลี่ยนจากกินเนื้อมาเป็นกินพืชนี่แม่งโคตรแข็งแกร่งเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยกินเนื้อหมดเลยโอเคโอ้โห โอ พี จะจัดเลยทีเดียวเออเอาตัวนี้ไปตายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ damage ต้องมา แล้วก็ <laughs> ตายให้หมดซะเถอะจะมีเลือดเท่าไหร่ก็ไม่สนดังนั้นแหละเออไอตัวนี้ damage น้อยเกินไปเพิ่ม damage เข้าไป <laughs> เพิ่ม damage เข้าไปเออไอตัวตัวแรกเราต้องต้องรับ damage ได้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปแต่ว่าผมกลัวเออเดี๋ยวผมจะเก็บ stack ไม่ได้นะ มันต้องเก็บมันต้องป้องกันได้หลายๆทีหน่อย <laughs> มาลุยดีกว่า มาเลยโอ้ยสกอร์บีเล็กอย่างเงี้ย โฮมาสไปนัทอย่างเงี้ย Indominus Rex Gen สองอย่างเงี้ยแต่แกผิดแล้วที่แกมาในธาตุนี้ทั้งหมดเฮ้ยผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปิดได้กินเนื้อแน่ๆเลยมีอาการนะครับอ่ะ เก็บ stack ไว้นะครับไม่กลัวเกรงใดๆทั้งนั้นนะครับ <laughs> สกอร์บีลงบีเล็กอะไรฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแกมีหนามพิษฉันก็ไม่กลัวเฮ้ยจริงๆเกมนี้มันน่าติดพิษได้นะถ้าเอากันตรงๆนะอ่ะเนี่ยผมว่าผมมันป้องกันหนึ่งเฮ้ยมันไม่ป้องกันหนึ่งด้วยชิบหายแล้ว <laughs> ผมมีเปอร์เซ็นต์ตายเลยเนี่ยถ้ามันโจมตีผมไม่โจมตีนะครับเอาเอาสิจะเล่นชั้นเชิงกันก็ได้ <laughs> เพราะฉันมาตายอยู่แล้ว แต่ฉันจะสร้างรอยแผลบาดเป็นเอาไว้บนตัวแกถ้าแกโจมตีฉัน เพื่อนฉันจะได้ล้มแกได้ง่ายโอ้มันโจมตีเจ็ดเลยอะโอ้ยกระโดดงับ โอ้ยผมเพิ่งเคยเห็นไม้ตายเป็นครั้งแรกนะโอ้ยเหวี่ยงขึ้นไปฟาดหางด้วยอืม โอ้ยโคตรเท่เลยสกอร์ปิเล็ก อย่าให้กูมีก่อนอย่าให้ผมมีอาบาโตซอรัสก่อนกระทิงเปรี้ยวนะครับนี่เป็นตัวที่ผมตั้งใจที่จะไฮบริดที่สุดนะครับ ถ้ากูมีกระทิงเปรี้ยวแล้วก็กูจะบิดทันที <laughs> อ่าผมมีอ่าไดโนนิคัสแล้วนะครับผมอ่าผมก็เลยจะตั้งใจที่จะบิดสกอร์ปิเล็กนะครับมันใช้ไดโนนิคัสป่าวะ <laughs> คงใช่คงใช่ จำผิดจำถูกอยู่นี่นะแต่ปราบได้แน่นอนนะครับก็เลยล้มไปแล้วหนึ่งตัวนะครับมาเลยโอ้โห <laughs> โคม่าสไปนัท มาเลยตะกี้ฉันเจอแกเที่ยวหนึ่งแล้วเจอเที่ยวหนึ่งสองเที่ยววะลืม <laughs> เอาสิ เดี๋ยววัดกันก็ได้เนี่ยป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกันห้านะครับใช้สูตรห้านะครับ ยังไงมันก็ไม่สามารถทลายสูตรห้าของผมได้มาเลย <laughs> มีแค่เจ็ดใช่ไหม ใส่มาได้เลยถ้าแกคิดว่าจะเป็นเหมือนตะกี้แล้วก็แกคิดผิดแล้วมา <laughs> อย่าดูถูกไดโนเสาร์น้ำมากเกินไป ตายซะเธออย่าอยู่เลย อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามปิดบัญชีจัดการมันจระเข้บิดแดงนี่นะเรียบร้อยอืม <laughs> รู้จักดิโพสุคัสของฉันบ้างมา อันตรายจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เพราะผมเห็นความแข็งแกร่งของมันตะกี้แล้วนะมาตัวที่ผมใช้เอง <laughs> จัดการด้วยจระเข้แดงนี่แหละตายซะอย่าอยู่เลยโอ้โหมันกะเก็บให้ครบเจ็ดครบแปดนะครับเราจะใช้ไม้ตายใส่ผมไม่มีแล้วไม่ตรงไม่ตายอะไรเพราะฉันโชว์ไปแล้วยังไงล่ะ indominusrex ของฉันแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ของแก <laughs> เอาแล้วนะครับก็มาแล้วกับติ๊กติ๊กนะครับผมผมเดาว่าผมจะเปิดได้กินเนื้ออย่างแน่นอนนะเปิด จืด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  อย่างที่คิดเลยจริงๆ <laughs> ได้ทีเร็กนะครับผมนั่นขยับไปอีกแล้วเฮ้ย เหลือไม่เยอะแล้วอ่ะโอเคเหลือแค่เจ็ดแต้มเท่านั้นนะครับสำหรับ Clash of Titan ของผมนะครับอ่าตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันก็แน่นอนแล้วนะครับอืมมาโตดอนนะครับ <laughs> พูดไปหลายคลิปแล้วจะไม่แน่นอนได้ไงอ่ะ ผมก็รอแพ็คนี้อยู่นะครับในตอนนี้นะ มันเป็นแพ็คที่ผมรอเฝ้ารอมาหลายวันแล้ว <laughs> อีกสองชั่วโมงกับอีกสิบสี่นาทีเท่านั้นนะครับอ่าสำหรับแพ็คสไตลาโคซอรัสเล็กนะครับไม่ใช่ซอรัสเออถูกแล้วซอรัสก็ถูกแล้วโอ้เป็นอะไรเนี่ยหัวสมองมึนไปหมดเลยจากที่คำนวณตะกี้ จากการต่อสู้ตะกี้มันกินระบบมันสมองของผมไปเยอะมากเลยนะครับอ่าก็เป็น Lux Edition นะถามว่า Lux Edition มันคืออะไรมันก็คืออ่าเรืองแสงไงเรืองแสงอ่ะอ่าตัวเรืองแสงเหมือนกับอ่าพาโลโลโลปัสนี่ไงตัวมันจะเรืองแสงนะผมนะ โคตรเท่แต่อ่ะพอจริงแล้วนะสำหรับเย็นนี้นะครับรู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งมัวตัวมโนไปใหญ่โต <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะพอจริงแล้วครับอ่าถ้าชอบก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับอ่าแล้วฝากกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับข้างล่างกดได้เลยนะผมแล้วข้างๆ Subscribe ต้องมีเออกระดิ่งด้วยมีรูปกระดิ่งอยู่นะกดเลยนะครับผมเวลามีคลิปอะไรของผมจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปแรกๆนะครับอ่ะถ้ารักกันจริงอ่ะอย่าลืมกดนะครับผมอ่ะส่วนวันนี้ผมนะ Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ